ทรงประกาศพรหมจรรย์น่าดื่มเหมือนมัณฑะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของคว่ำที่หงายแล้ว เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของปิดที่เปิดแล้ว เป็นธรรมอันเราตถาคตประกาศก้องแล้ว เป็นธรรมมีส่วนขี้ริ้วอันเราตถาคตเฉือนออกหมดสิ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อธรรมนี้เป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ ละถึงย่อมเป็นการสมควรแล้วนั่นเทียว ที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธา จะพึงปรารภกระทำความเพียร ด้วยการอธิษฐานจิตว่า แม้หนังเอ็นกระดูกเท่านั้นจะเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุถึงได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรของบุรุษเสียเป็นไม่มี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้น่าดื่ม เหมือนมัณฑะยอดโอชาแห่งโครส ทั้งพระศาสดาก็อยู่ณที่เฉพาะหน้านี้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเถิด เพื่อการบรรลุถึงซึ่งธรรมอันยังไม่บรรลุ เพื่อการถึงทัพซึ่งธรรมอันยังไม่ถึงทัพ เพื่อการทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เมื่อเป็นอย่างนี้ บรรพชานี้ของเราทั้งหลายจักเป็นบรรพชาไม่ต่ำทราม จักไม่เป็นหมันเปล่า แต่จักเป็นบรรพชาที่มีผล เป็นบรรพชาที่มีกำไร พวกเราทั้งหลายบริโภคจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัชของชนทั้งหลายเหล่าใด การกระทำนั้นๆของชนทั้งหลายเหล่านั้นในเราทั้งหลาย จักเป็นการกระทำมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทำความสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย คนผู้เกียจคร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์ เราคนอยู่ด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อมด้วย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุข สงัดแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้บริบูรณ์ด้วย ภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลวย่อมมีไม่ได้เลย แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้แล